สวัสดีครับ วันนี้พบกับคุณครูพิษณุนะครับ ในรายวิชาสังคมศึกษาระดับชั้นม สอง นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องการลงทุน ปัจจัยการลงทุน ความสำคัญของการลงทุน และประเภทของการลงทุนครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับ คุณครูมีคำถามนะก่อนเข้าสู่บทเรียนหนึ่งคำถามนะครับ ให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นในหัวข้อดังต่อไปนี้นะครับ เมื่อเราออมเงินได้ปริมาณหนึ่ง เราจะสามารถนำไปใช้ทำประโยชน์อะไรได้บ้าง เมื่อเราออมเงินได้ปริมาณหนึ่ง เราจะสามารถนำไปใช้ทำประโยชน์อะไรได้บ้าง ให้นักเรียนจดคำตอบไว้ลงในสมุดได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ คุณครูมีคลิปวิดีโอนะครับ ให้นักเรียนดูก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะครับ
ต้มยำกุ้งหรือวิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่สร้างความเสียหายมากมายแก่เศรษฐกิจไทยนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร รู้จริงเศรษฐกิจไทย เรื่องนี้เริ่มต้นจากค่าเงินเยนของญี่ปุ่นที่เป็นผู้ผลิตสินค้าสำคัญแข็งค่าขึ้น จึงย้ายฐานการผลิตมาที่ไทยเนื่องจากมีต้นทุนถูกกว่า และมีความพร้อมที่สุดในเวลานั้น ไทยจึงเป็นฐานการผลิตใหม่ทำให้เศรษฐกิจไทยเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ต่อมารัฐบาลมีนโยบายเปิดเสรีทางการเงิน เพื่อให้เข้าถึงเงินทุนได้ง่ายขึ้น โดยให้ธนาคารพาณิชย์เปิดบริการวิเทศธนกิจหรือ บี ไอ บี เอฟ ซึ่งเป็นการกู้เงินจากต่างประเทศมาปล่อยกู้ในประเทศต่อ การกู้ต่างประเทศนั้นได้รับความนิยมเพราะมีดอกเบี้ยถูกกว่าการกู้เงินบาท และขณะนั้นไทยมีอัตราแลกเปลี่ยนคงที่คือ ยี่สิบห้า บาทต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐ แต่การจะรักษาอัตราแลกเปลี่ยนให้คงที่ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะสกุลเงินนั้นเหมือนสินค้า ถ้ามีความต้องการมากมูลค่าก็จะสูงขึ้นหรือแข็งขึ้น เช่นเวลาคนไทยกู้เงินจะได้รับเป็นเงินดอลลาร์ ซึ่งต้องนำมาแลกเป็นเงินบาทก่อนจะใช้ ดังนั้นความต้องการเงินบาทก็จะสูงขึ้น มูลค่าจริงๆของเงินบาทก็อาจจะไม่ใช่ ยี่สิบห้า บาทต่อหนึ่งดอลลาร์อีกต่อไป เพื่อรักษาอัตราแลกเปลี่ยนเอาไว้ แบงก์ชาติก็ต้องเพิ่มปริมาณเงินบาทให้มากขึ้นในท้องตลาด เพื่อให้มูลค่าหรืออัตราแลกเปลี่ยนกลับมาอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ ตรงกันข้าม ถ้าคนต้องการดอลลาร์มากๆ ราคาเงินดอลลาร์ก็จะแพงขึ้น หรือเงินบาทมีค่าอ่อนลง แบงก์ชาติก็จะนำเงินดอลลาร์ที่อยู่ในทุนสำรองระหว่างประเทศ ออกมาซื้อเงินบาทกลับ เพื่อลดปริมาณเงินบาทในท้องตลาด และสามารถคงอัตราแลกเปลี่ยนที่ ยี่สิบห้า บาทต่อหนึ่งดอลลาร์เอาไว้ในช่วงเวลานั้นการกู้เงินทำได้ง่าย เพราะว่าแบงก์ปล่อยกู้ง่าย คนส่วนหนึ่งนอกจากกู้ไปลงทุนเพื่อทำธุรกิจแล้ว ก็ยังกู้เงินไปเก็งกำไร ไม่ว่าจะหุ้นที่ดินอสังหาริมทรัพย์ เช่น กู้เงินเอาไปซื้อบ้านนำไปขายต่อในราคาที่มากกว่า คืนเงินต้นและก็ดอกเบี้ย เงินส่วนที่เหลือก็คือกำไร เมื่อคนเห็นว่าสามารถทำกำไรกันได้ง่ายๆ ก็แห่กันกู้มาเพื่อแย่งกันซื้อสินค้าเหล่านี้ เมื่อความต้องการสูงขึ้น ราคาก็สูงขึ้น จนราคาสูงเกินกว่ามูลค่าจริง หรือที่เรียกว่าภาวะฟองสบู่ นอกจากนี้การที่คนมีรายได้มากขึ้น และค่าเงินคงที่ทำให้มีการนำเข้าสินค้าฟุ่มเฟือยจากต่างประเทศจำนวนมาก และช่วงนั้นประเทศจีนลดค่าเงินลงทำให้ส่งออกสินค้าได้ราคาถูกกว่า จึงแย่งลูกค้าจากไทยไป จนบัญชีดุลสะพัดของไทยที่เทียบรายได้จากส่งออกกับรายจ่ายจากนำเข้าขาดดุลมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อไทยเริ่มส่งออกได้น้อยลง ทำให้เจ้าหนี้เริ่มไม่มั่นใจว่าลูกหนี้จะมีรายได้พอจ่ายเงินคืนหรือไม่ จึงทวงเงินคืน นักลงทุนต่างชาติก็เริ่มถอนทุนออก ความต้องการเงินดอลลาร์จึงมากขึ้น มูลค่าจริงๆของเงินบาทจึงเริ่มอ่อน ในเวลาเดียวกัน นักเก็งกำไร เริ่มเห็นโอกาสทำกำไรจากค่าเงิน จึงเริ่มโจมตีค่าเงิน โดยนำเงินบาทที่ตุนไว้มาแลกเงินดอลลาร์ในราคา ยี่สิบห้า บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ ตามที่แบงก์ชาติกำหนดเอาไว้ เสร็จแล้วนำเงินดอลลาร์ที่ได้ไปขายเป็นเงินบาทไทยในตลาดต่างประเทศ ซึ่งเป็นราคาที่สะท้อนมูลค่าจริงๆ ทำให้ได้รับกำไรจากส่วนต่างอัตราแลกเปลี่ยน เมื่อมีการโจมตีนำค่าเงินบาทมาแลกคืนอย่างนี้เรื่อยๆ ทำให้มูลค่าจริงของเงินบาทลดลงมากขึ้น แบงก์ชาติยังต้องรักษาค่าเงินให้อยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ จึงนำทุนสำรองที่เป็นเงินดอลลาร์ออกมาซื้อบาทมากขึ้น จนกระทั่งเงินดอลลาร์เกือบหมดจากทุนสำรอง สุดท้ายจึงต้องยอมแพ้ประกาศลอยตัวค่าเงินให้เป็นไปตามมูลค่าตลาดที่แท้จริง ซึ่งเงินบาทมูลค่าลดลงสูงสุดถึง ห้าสิบ กว่าบาทต่อหนึ่งดอลลาร์ เมื่อเงินบาทอ่อนค่าลง ธุรกิจที่เป็นหนี้ในสกุลเงินต่างประเทศ ต้องใช้เงินบาทมากขึ้นเพื่อแลกเงินไปใช้หนี้ ธุรกิจที่ไม่สามารถใช้หนี้ได้ก็ต้องปิดกิจการ เลิกจ้างพนักงาน ทรัพย์สินที่เคยราคาสูงขึ้นมากๆ ก็ฟองสบู่แตกราคาตก เพราะไม่สามารถขายได้ในราคาสูงอีกต่อไป สถาบันการเงินต้องปิดตัวลงเป็นจำนวนมาก เพราะว่าลูกหนี้ไม่มีเงินคืน และหนี้ที่กู้มาปล่อยกู้ต่อจากต่างประเทศนั้นมีมากขึ้น วิกฤตนี้ลุกลามต่อไปยังประเทศอื่นๆด้วย เพราะนักลงทุนขาดความเชื่อมั่นในเศรษฐกิจประเทศในเอเชีย จึงถอนเงินออกจากภูมิภาคทำให้ค่าเงินอ่อนลง เป็นหนี้มากขึ้นเช่นกันต่อมารัฐบาลไทยต้องรับความช่วยเหลือจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศ หรือ ไอ เอ็ม เอฟ และต้องรัดเข็มขัดใช้จ่ายน้อยเก็บภาษีมากขึ้น สถาบันการเงินก็มีความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้น แต่ก็มีโชคดีในโชคร้าย เนื่องจากค่าเงินบาทลดลงมาก ทำให้สินค้าไทยถูกลงในสายตาต่างประเทศ ทำให้ไทยสามารถส่งออกได้มากขึ้น จึงทำให้เศรษฐกิจไทยค่อยๆเริ่มฟื้นคืนกลับมาได้นั่นเอง
ต่อไปนะครับ เมื่อนักเรียนดูวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนลอง คิดดูว่า ผู้ที่มี ส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้มีใครบ้าง แน่นอนนะครับก็คือธนาคารแห่งประเทศไทย เป็นตัวหลัก และมีนักธุรกิจชาวไทยและต่างประเทศ นะครับ แล้วก็นักเก็งกำไร อันที่สองนักธุรกิจนำเงิน จากแหล่งใดมาลงทุนก็คือ การที่ไปกู้ธนาคาร ที่สาม นักธุรกิจนำเงินมาลงทุนสิ่งใดบ้าง อย่างที่ในวิดีโอคลิปก็บอกก็คือ นำไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ก็คือที่อยู่อาศัย ตึกรามบ้านช่อง ไปนักเรียนมาดูนะครับว่าการลงทุนระหว่างประเทศเนี่ย ประกอบไปด้วยประเภทอยู่สอง สองอย่าง สองประเภทใหญ่ๆก็คือ การลงทุนโดยตรงแล้วก็การลงทุนโดยอ้อมนะครับ การลงทุนโดยตรง หมายความว่าเป็นการลงทุนที่ผู้เป็นเจ้าของทุนนั้น มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจการ นะครับหมายความว่า ผู้ลงทุนที่เป็นเจ้าของทุนนั้นเป็นของเจ้าของเงินน่ะ ก็ได้ทำ กิจการนั้นด้วยก็คือโดยตรงโดยทำเป็นอ ของตัวเองเลยเช่นเปิดร้านข้าวมันไก่ คนลงทุนก็เป็นคนสับไก่ นะขายเองนะครับ ผลตอบแทนของการลงทุนโดยตรงก็คือกำไรนะครับ ลงทุนไป ทำข้าวมันไก่ลงทุนไป หนึ่งพัน บาทจะต้องขายได้ สองพัน บาทหรือมากกว่า หนึ่งพัน บาทขึ้นไปก็คือกำไรนั่นเอง ส่วนการลงทุนทางอ้อม ก็เป็นการลงทุนที่ผู้ลงทุนไม่ได้มีส่วนร่วม นะในการดำเนินกิจการเองโดยตรงนะครับหรือพูดง่ายๆคือไปซื้อหุ้นนั่นแหละครับ การซื้อหุ้นก็คือการเอาเงินเนี่ยระดมทุน นะให้ได้มากที่สุดแล้ว หลังจากนั้นคนที่ไปดำเนินกิจการน่ะ จะมีคนดำเนินกิจการให้แล้วเราก็ได้เงินปันผลหรือเขาเรียกว่าดอกเบี้ย เช่นเราลงทุนไป หนึ่งหมื่น บาทนะครับหนึ่งปี นะหรือหนึ่งไตรมาสเราจะมีผล ดอกเบี้ยหรือเงินปันผลอย่างไร การลงทุนเนี่ยมันมีอยู่ สองความหมาย ก็คือการลงทุนในความหมายของแบบแคบๆก็คือหมายความว่าการนำเงินที่เก็บออมไปสร้างผลตอบแทนให้งอกเงยมากกว่าเงินออม นักเรียนรู้อยู่แล้วว่า นักเรียนรู้อยู่แล้วว่า นักเรียนไปฝากธนาคารโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนเราเนี่ย ธนาคารออมสินของโรงเรียนเราเนี่ย นักเรียนรู้อยู่แล้วว่า ฝากหนึ่งร้อยบาทฝากห้าร้อยบาทฝาก หนึ่งพัน บาทนักเรียนก็รู้อยู่แล้วว่ามันได้ดอกเบี้ยน้อยมาก นะ อาจจะไม่ถึงสองบาทสามบาทนะครับต่อปี นักเรียนก็เอาเงินตัวนี้ ไปทำอย่างอื่นไปลงทุนอย่างอื่นเพื่อให้ให้ได้มากกว่าสองบาทสามบาทอาจจะได้มากกว่าหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทก็ถือว่าเป็นกำไรของเรา ต่อไปการลงทุนความหมายแบบกว้างๆหมายถึง การนำเงินไปลงทุนเพื่อผลิตสินค้าและบริการ หมายความว่าเราเอาเงิน หนึ่งพัน เนี่ย เอาไปลงทุนเพื่อผลิตสินค้าและบริการ เช่น เอาง่ายๆคิดง่ายๆครูมีเงิน ห้าพัน ครูมีเงิน ห้าพัน ครูไปซื้อเครื่องซักผ้ามา หนึ่งเครื่อง ห้าพัน บาท แล้วครูก็ ให้เขาเนี่ย หยอดเหรียญซักผ้า ก็ถือว่าเป็นการ เป็นการบริการเหมือนกันไม่ใช่แค่ผลิตเราอาจจะไม่ถึงขั้นต้องผลิตสินค้าเองแต่ว่าเราเอาเงินตัวนี้ไปซื้อบริการเพื่อนำบริการ ให้คนอื่นต่อ คือครูมีเงิน ห้าพัน ครูเอาเงินไปซื้อเครื่องซักผ้าแล้วก็ ให้ คนใช้งานเนี่ยมาหยอดเหรียญ หรือเป็นการเก็บค่าเช่า เครื่องซักผ้า เราก็ได้เงินจากการที่เขามาจ้างเราซักผ้า นะครับ อาจจะยังไม่ได้เห็นผลวันสองวันนะครับแต่ว่ามันก็จะคืนทุนไปเรื่อยๆอาจจะเป็นปีสองปีอะไรก็ว่าไปนะครับ ต่อไป ความสำคัญของการลงทุน ทำให้ผู้ลงทุนนั้นได้ผลตอบแทน ในรูปแบบของดอกเบี้ยหรือเงินปันผล มากกว่าเงินออมนะครับช่วยให้ธุรกิจต่างๆขยายกิจการแล้วก็ดำเนิน การผลิตได้มากขึ้นช่วยให้รัฐบาลมีเงินทุนไปใช้พัฒนาประเทศนะครับ อย่าลืมว่า เราเนี่ยอยู่ในประเทศที่มีสองระบบก็คือทุนนิยมบวกกับสังคมนิยมนะครับเวลา ที่เราเกิดปัญหาเนี่ยนักเรียนจะเห็นข่าวว่า รัฐบาลไปช่วยเกษตรรัฐบาลไปช่วยชาวนารัฐบาลไปช่วย หนุนค่าข้าวค่ายางพาราอย่างนี้เป็นต้นนะครับรัฐบาลจะได้เอานำเงินตรงนี้ที่จะไปช่วยชาวนาเนี่ยไปทำอย่างอื่นไปพัฒนาประเทศอย่างอื่นได้อีกไม่ต้องมาช่วยแต่ชาวนาอะไรเป็นต้น แหล่งที่มาของเงินทุน ก็คือการควบคุมค่าใช้จ่ายโดยตรง ในครัวเรือน การประหยัด โดยไม่ใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นหรือสินค้าฟุ่มเฟือย การหารายได้พิเศษเพื่อนำไปลงทุน และการออมโดยวิธีบังคับ วิธีบังคับใช้อะไรได้บ้างเช่น อาจจะต้อง ถึงขั้นต้องฝากประจำนะครับการฝากประจำก็จะมีอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะครับฝากธนาคารต้องฝากอย่างเช่นฝากวันละพันวันละ เดือนละพันเดือนละสองพันก็ต้องต้องฝากถ้าไม่งั้นก็ จะไม่ได้ ผลตอบแทนนะครับ ประเภทการลงทุนก็คือมีสามประเภทการลงทุนเพื่อบริโภค นะครับการลงทุนในธุรกิจและก็การลงทุนในหลักทรัพย์นะครับ หลักเกณฑ์ที่ควรคำนึงในการลงทุนก็คือคุณจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเงินทุนนั้น นะไม่ใช่ว่าคุณมีสิบล้านคุณไปเล่นหุ้นสิบล้านเลยเวลาหุ้นตกคุณก็ หมดเหมือนกันนะครับหมดเหมือนกัน ความเหมาะสมของเงินทุน หรือความน่าเชื่อถือของตลาดที่เราไปลงทุนมันมีมันมีความเชื่อถือไหมความเสถียรภาพของรายได้การเปลี่ยนแปลงมูลค่านะครับการเปลี่ยนแปลงมูลค่าอย่างที่นักเรียนได้ดูวิดีโอคลิปก็คือ การเปลี่ยนแปลงของค่าเงินบาทขึ้นลงตามเศรษฐกิจของโลกด้วยเหมือนกันนะครับความคล่องตัวในการซื้อขายภาษีที่ต้องชำระนะครับภาษีต้องชำระถ้านักเรียนมีรายได้มากขึ้น แน่นอนนะครับว่านักเรียนจะต้องเสียภาษีมีจำนวนมากขึ้นเช่นกัน การได้รับผลประโยชน์ด้านภาษี มาจากการลงทุนนะ บางการลงทุนบางอย่างก็มีการลดหย่อนภาษี ควรมีการลงทุนหลายประเภทเพื่อลดความเสี่ยงอย่างที่ที่บอกว่ามีเงินสิบล้าน นะแบ่งสองล้านเล่นหุ้นสองล้านไปซื้อฉลาก อีกสองล้านไป ลงทุนเปิดร้านอาหารอีกสองล้านหุ้นกับเพื่อนอีกสองล้านนะก็แชร์แล้วก็หมายความว่าแชร์ความเสี่ยงให้มัน อ่า มีความเสี่ยงที่น้อยลงเช่นสมมติสองล้านนี้ไม่ประสบความสำเร็จ อีกสองล้านอีกสี่ล้านอีกหกล้านหรือแปดล้านก็ยังมีประโยชน์ ที่จะคอย ช่วยเราอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ ในสไลด์สุดท้ายนะครับปัจจัยที่เป็นตัวกำหนด การลงทุนมีอะไรบ้างนะครับ ก็สามารถสรุปได้ ประมาณนี้นะครับก็คืออัตราผลตอบแทนมีความเสี่ยง ค่าของเงิน จำนวนของทรัพย์สินที่จำหน่ายในตลาด การคาดคะเนเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆในอนาคตการคาดคะเนหมายความว่าเราไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับเราก็ไม่รู้ว่า โรคโคโรนาที่เราเจออยู่ปัจจุบันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแล้วทำให้เศรษฐกิจมันแย่ขนาดนี้เราก็ไม่รู้ไงครับเราก็ต้อง มีการเตรียมตัว และก็ปัจจัยส่วนตัวของคน ที่จะลงทุนนะครับเช่นอายุอาจจะน้อย อ่อนประสบการณ์นะครับนิสัยส่วนตัวอาจจะใจร้อนนะครับ หรือช้ากว่าคนอื่น และก็สภาพของครอบครัวบางคนสนับสนุนบางคน ไม่สนับสนุนนะครับ นะก็จะเป็น ปัจจัยส่วนตัวของคนที่ มีหน้าที่ลงทุนนะครับทีนี้ครูก็ สรุปได้ดังต่อไปนี้นะครับก็คือ ความเสี่ยง ในด้านบุคคลและความเสี่ยงของภายนอกนะครับแล้วคุณจะต้องเตรียมตัวแล้วก็ตระหนักถึงความเสี่ยงที่นักเรียนจะต้องไปลงทุนในอนาคตนะครับครูก็ฝากไว้นะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยง และคุณต้องศึกษาการจะลงทุนทุกครั้งทุกรอบก่อนที่จะลงทุนนะครับ สำหรับวันนี้ จบเรื่องการลงทุนนะครับ ไว้แค่นี้ ครั้งต่อไป เราจะมาเจอกันในเรื่องของการบริหารการออมนะครับสวัสดีครับ